สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดล้อ in USA เช่นเดิมนะคะ ตอนนี้นี่กับคุณร็อกกี้อยู่ที่ Skagway รัฐ Alaska นะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้พวกเราจะไปที่ Haines ที่รัฐ Alaska เช่นกันนะคะทุกคนการที่จะเดินทางไปที่ Haines นะคะก็มี 2 ช่องทางนะคะ ก็คือช่องทางรถที่เรามานะคะคือต้องย้อนศรกลับไปนะคะ เพื่อที่จะอ้อมไปฝั่งทางด้านนู้นนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะไปที่ Haines แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนั่งเรือข้ามฟากนะคะ ทุกคนจาก Skagway ไปที่ Haines นะคะใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะคะ พวกเราก็ตัดสินใจที่จะนั่งเรือข้ามฟากนะคะ ทุกคนค่าเรือข้ามฟากนี้ประมาณ 219 เหรียญนะคะก็คือผู้ใหญ่ 2 คนแล้วก็รถพวกเรา 34 ฟุตนะคะ รวมทั้งหมดก็คือจากข้างหน้าจนถึง rack จักรยานนู่นนี่นั่นนะคะ 34 ฟุตนะคะ รวม 219 เหรียญค่ะทุกคนนี่นะคะเราก็เช็คอินเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่คุณร็อกกี้เข้าไปเช็คอินที่ terminal นะคะ เราก็มารอที่เลน 3 นะคะ ทุกคนเรือจะออกจากที่นี่บ่าย 2:45 นะคะ ทุกคนใช้เวลาประมาณ 45 ถึง 1 ชั่วโมงนะคะเผื่อจะไปถึง Haines ค่ะทุกคนก็เราก็เลยมารอที่นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นเรือ ferry terminal แล้วก็มีเรือสำราญนะคะ มาจอดอยู่ที่นี่ 3 ลำด้วยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะลำนี้ลำหนึ่งนะคะ แล้วก็ ลำนี้ลำหนึ่งแล้วก็ยังมีอีกลำหนึ่งอีกฝั่งทางด้านโน้นนะคะ ทุกคน ตอนนี้บ่าย 2:12นะคะ ทุกคนเขากำลังปล่อยรถ ลงเรือข้ามฟากกันนะคะ เราก็ยังรอคิวอยู่นะ ไปค่ะ คิวพวกเราลงเรือแล้วนะคะ Honey, can you put your safety belt? Thank you. We stuck?
Just got to throw a board under our tires.
Are we stuck, huh?
No, we're not stuck yet. Come back.
We good? นี่คือข้างใน เรือนะคะ ก็จะมีที่นั่งที่ให้นั่งนะคะ แล้วก็มีพวกเครื่องดื่ม พวกขายของเล็กน้อยๆอย่างพวก snack อะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เรือก็ออกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราถึง Haines Alaska แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ เรือข้ามฟากหรือว่า ferry กำลังเข้าจอดเทียบท่านะคะ
I'm pretty sure I got it on the front end. It's really, really loud. Like it's unsafe.
พวกเราอยู่ที่ Haines Alaska นะคะทุกคน แล้วก็คืนนี้เราจะนอนข้างทางค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ คือด้วยความที่เราเข้าไปที่แคมป์กราวด์แล้วนะคะแต่ว่า ด้วยความที่ป่ามันเยอะอย่างที่เห็นนะคะ ก็เราก็จะใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้นะคะเราก็เลยออกมาหาที่พื้นที่โล่งๆแบบนี้นะคะ อินเทอร์เน็ตของ Starlink ถึงจะใช้ได้ เช้านี้นะคะทุกคนพวกเราจะไปดูหมีจับ ปลาแซลมอนกันที่แม่น้ำชิลขุดนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีให้เห็นไหมนะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มเข้าซัมเมอร์นะคะ ประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะเขาบอกว่ามันจะ peak ช่วงสิงหากันยาไปแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราก็จะ ลองดูนะคะ เผื่อว่าเจอเผื่อว่าโชคดีเจอนะคะ ทุกคน ไอเส้นทางที่เราจะใช้ไปนั่นก็คืออยู่เส้นทางที่ติด lake เลยนะคะ เส้นทางที่เรานอนกันเมื่อคืนก็คือจุดนั้นเลยนะคะก็ไม่ไกลมากประมาณ 4-5 ไมล์นะคะ จากจุดที่เรานอนเมื่อคืน วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะไม่มีแดดเลยนะ ก็ยังเห็นได้ว่าจะมีหมอกอยู่นะคะ ทุกคน แต่ก็ไม่แย่เท่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานฝนตกปรอยๆนะคะ นี่นะคะเป็นแม่น้ำที่ สามารถมองเห็นหมีมาจับปลาแซลมอนนะคะ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นไหม เพราะว่าเพิ่งเข้าซัมเมอร์อย่างที่นิดบอกไปนะคะ เนี่ยค่ะลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นแม่น้ำตื้นๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ปลามันก็จะว่ายน้ำทวนน้ำขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะไปวางไข่นะคะทุกคน Was thinking I want to get out from here. นี่คือจุดที่ คนมาดูหมีช่วงซัมเมอร์นะคะ ทุกก็จะมีทุกปีนะคะ ช่วงซัมเมอร์นะคะ ตอนนี้ที่พวกเรามานี่คือน่าจะเร็วเกินไปนะคะ ก็ยังไม่มีหมีนะคะ ทุกคนยังไม่มีอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ปกติจุดนี้จะเป็นจุดที่popular มากๆนะคะ อันนี้น่าสนใจมากๆนะคะ คือปลาแซลมอนนะคะ อย่างที่เขาบอกว่าเนี่ยค่ะ มันจะว่ายทวนน้ำนะคะ ทุกคนปลาแซลมอนที่มันโตแล้วโตเต็มที่นะคะว่ายน้ำจากกลับมาจากทะเลนะคะ ทุกคน เข้ามาฝั่งแม่น้ำนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะลอดเข้าไป เพื่อที่จะไป ผสมพันธุ์หรือว่าแล้วก็ ฟักเป็นไข่ออกมานะคะ ส่วนมันตัวที่มันแบบฟักเป็นตัวออกมาแล้วนะคะมันก็จะว่ายตามแม่น้ำกลับลงไปที่ทะเลเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือวัฏจักรของปลาแซลมอนนะคะ ก็ช่วงที่ ปลามันว่ายทวนน้ำนะคะ หมีมันก็จะมาจับปลาแซลมอน ดักปลาแซลมอนนะคะ ทุกคน แต่ว่า เรามาเร็วเกินไปนะคะ ยังไม่มีหมีเลยค่ะ นั่นนะคะ จุดนั้นนะคะ เป็นจุดที่ปลาแซลมอน ว่ายทวนน้ำนะคะ มันก็จะเห็นผ่านไปได้ตรงนั้นนะคะ นั่นคือ downtown เมือง Haines นะคะ คือมองไกลๆนะคะ นี่ค่ะ downtown นะคะ เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปข้างในกันนะคะ It's beautiful side, baby. It's nice side. ตอนนี้พวกเราก็เข้ามาถึง Haines Downtown แล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้นิดอยู่ที่ harbor นะคะ ที่จอดเรือนะคะ ทุกคนอยู่ข้างหลังในตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมา Haines ก็ต้องมาหยุด จอดถ่ายรูปจุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวนิดจะถ่ายรูปจุดนี้นะคะ ก็จะมีวิวที่สวยนะคะ background ก็จะเป็นภูเขาค่ะทุกคน นี่ค่ะ Haines ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ทุกคนไม่ได้ใหญ่ จุดนี้นะคะน่าจะเป็นจุดที่เป็นคล้ายๆกับท่าเรือหรือว่า pier ออกไปที่ อ่าวนะคะ ทุกคนน่าจะเป็นจุดที่เรือมาจอดนะคะ จุดนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรือสำราญหรือว่าเรือข้ามฟากธรรมดานะคะ แต่ว่าค่อนข้างใหญ่เหมือนกันค่ะ จุดนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะคะ ทุกคนของเมือง Haines นะคะ ก็คือเป็นจุดที่น่าจะเป็นเรือท่องเที่ยวมาจอดให้คนลงที่นี่นะคะ เพราะว่ามันมีป้าย Welcome to Haines ด้วยนะคะ จุดนี้เลยค่ะ จุดถ่ายรูปนะคะ ถ้าเกิดใครมาก็ต้องมาแชะแชะแบบนี้นะคะ วิวนี้สวยค่ะทุกคนนี่อยากให้เห็นวิวมุมกว้างๆของที่นี่นะคะ นี่นะคะคือวิวมุมกว้างๆของจุด ถ่ายรูปหรือว่าจุดที่เป็น ที่จอดเรือของเมือง Haines นะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ จุดที่นิดบอกว่าสวยนะคะ จุดนี้นี่ค่ะ จุดนี้เลย